สมาชิกดับเพลิงกำลังให้อาหารแมวจรจัด อาอี้เห็นแมวน้อยไม่กินข้าว จึงขอให้นางเอกดูอาการ เจียงอี้ก็ชอบแมว จึงสงสัยว่ามันเป็นอะไร พระเอกมายืนอยู่ด้านหลังทั้งคู่โดยไม่ส่งเสียง เห็นสองคนยังไม่หยุดกระหนุงกระหนิง ก็นั่งลงถามว่ามีอะไรผิดปกติไหม เจียงอี้ขอให้นางเอกเอาแมวไปเลี้ยง แต่เธอไม่อยากมีความผูกพันกับอะไรนานๆ อีกอย่างหากตอนที่ทำงานล่วงเวลาใครจะดูแลมัน เจียงอี้จึงนับถือที่พระเอกสามารถเลี้ยงเสี่ยวเมิ่งได้ แต่ตอนนี้ก็ส่งมันออกไปข้างนอกแล้วเช่นกัน นางเอกได้ยินก็ตำหนิว่าพระเอกใจดำ ไม่รู้สึกเสียใจที่มันไม่อยู่บ้างเลย เจียงอี้บอกนางเอกไม่ควรไปว่าเขา เพราะที่จริงแล้วพระเอกส่งเสี่ยวเมิ่งไปฝึกเป็นสุนัขค้นหา ต่อไปจะได้กลับมาทำงานร่วมกันอีก ผู้จัดการหอศิลป์ตามตื้อเอาใจเย่จือว่าทำงานเหนื่อยไหม และมักขอนัดกินข้าวกับเยี่ยนเฉินบ่อยๆ เย่จือมาทำงานที่บาร์และถามถึงอี้เซียว แต่ความจริงแล้วคิดถึงเยี่ยนเฉิน เพื่อนร่วมงานบอกเขาเปิดบาร์ก็เพื่อเอาสนุก เดือนหนึ่งจะมาครั้งสองครั้งก็ถือว่ามากแล้ว เยี่ยนเฉินมาหานางเอกที่โรงพยาบาล จึงรู้ว่าเธอไปประจำอยู่ที่สถานีดับเพลิงแล้ว นางเอกเข้ามาคุยกับเจียงอี้ เห็นแก้วน้ำบนโต๊ะก็คิดว่ารินให้เธอ พอรู้ว่านั่นคือแก้วของพระเอกก็รีบขอโทษ พระเอกรินแก้วใหม่ให้ แล้วหยิบแก้วนั้นไปดื่มเอง เจียงอี้เห็นก็ขำกับพฤติกรรมของเขา แต่ก็ไม่อยากจะพูดจึงเปลี่ยนเรื่องคุยว่าจะปล่อยให้นักดับเพลิงได้กลับไปเยี่ยมบ้านบ้าง แต่พระเอกแย้งว่าอากาศหนาวเกิดเพลิงไหม้ได้ง่าย และคนก็ไม่พอ เจียงอี้จึงคิดจะให้ครอบครัวทุกคนมาเยี่ยมที่สถานี แต่พระเอกบอกมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเยอะเกินไป นางเอกมีความคิดดีๆ ที่ไม่ต้องใช้เงินเลยสักแดง โดยให้ญาติพี่น้องของทุกคนทำอาหารบ้านเกิดมาให้นักดับเพลิงได้กิน แถมยังมีคลิปวิดีโอเปิดให้ทุกคนได้ดู ทำให้ทุกคนซาบซึ้งจนน้ำตาซึม พระเอกไม่คิดว่านางเอกจะคิดเรื่องที่ซาบซึ้งกินใจแบบนี้ได้ นางเอกจึงประชด คิดว่าเธอเป็นคนเย็นชานักหรือไง ความจริงพระเอกก็จำได้ว่านางเอกเป็นคนที่อบอุ่นไม่ใช่คนไร้หัวใจ เจียงอี้คิดว่าทุกคนดูคลิปของที่บ้านกันแล้ว ก็ควรจะอัดคลิปส่งไปขอบคุณด้วยเช่นกัน จึงเรียกทุกคนมารวมตัวกันถ่ายภาพหมู่ มีคนแจ้งเหตุคนติดอยู่ในบ้านกับอัลปาก้า เพื่อนบ้านเล่าคิดไว้แล้วว่าสักวันบ้านของเหล่าอูจะต้องเกิดเรื่อง เพราะเขาชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆ อย่างม้าหรือแพะที่มีอารมณ์ร้าย แต่นิดหน่อยก็อาละวาด ไม่พอยังมีพวกงูกิ้งก่าอีก ไม่รู้ว่าเขาจิตใจผิดปกติหรือเปล่า ปกติก็ไม่ออกจากบ้าน วันๆอยู่แต่กับสัตว์แปลกๆทั้งวัน ไม่เหมือนกับคนเลี้ยงหมาแมวที่เป็นเรื่องปกติ พระเอกแอบเหน็บว่าเธอดูท่าทางใจดี คงไม่แอบนินทาเพื่อนบ้านลับหลังหรอกใช่ไหม แล้วเตือนว่าเลี้ยงสุนัขก็ต้องมีสายจูงตามกฎของเทศบาล ลีนานแอบกระซิบ ไม่นึกว่าพระเอกจะด่าคนโดยไม่ต้องใช้คำหยาบ นางเอกบอกนั่นคือความสามารถที่เขาถนัดละ นักดับเพลิงพังประตูเข้าไปได้สำเร็จ เห็นในบ้านรกวุ่นวาย เหล่าอูถูกตู้ทับไว้พร้อมกับอัลปาก้าตัวหนึ่ง เมื่อช่วยออกมาได้ก็มีอาการไม่ปกติ เพราะเจ็บหน้าอกมาก นางเอกวัดความดันเสร็จเห็นเขาหายใจไม่สะดวก ก็คิดว่าอาจจะมีปัญหาหลอดเลือดแดงฉีกขาด จึงขอให้นำส่งโรงพยาบาล แต่เหล่าอูบอกตนสบายดี และไม่ยอมไปโรงพยาบาล จากนั้นก็ปิดประตูใส่ไล่ทุกคนออกจากบ้าน สักพักนางเอกได้ยินเสียงเหมือนคนล้ม จึงเรียกพระเอกให้พังประตูเข้าไป เมื่อพาเหล่าอูส่งถึงโรงพยาบาล เขาอยู่ในภาวะวิกฤตต้องรีบผ่าตัด นางเอกจึงรีบไปตามหมอสี ระหว่างนั้นญาติคนไข้ต้องการรู้ว่าทำไมน้องชายของตนจึงอาการหนัก ก่อนหน้ารู้ว่ามีหมอร่วมกับทีมกู้ภัย แต่เหตุใดจึงรักษาอาการไม่ได้ พระเอกเข้ามาพอดี จึงอธิบายกับญาติว่า เพราะคนไข้ปฏิเสธการรักษา แต่นางเอกไม่ถอดใจจึงพังประตูเข้าไป และรับประกันได้ว่าหากไปช้ากว่านั้นอีกนิด คนไข้คงไม่รอดแล้ว แต่ตอนนี้พวกเขาเองกำลังถ่วงเวลา ทำให้การรักษาล่าช้า หากคนไข้เป็นอะไรไปจะรับผิดชอบยังไง เมื่อผล ซี ที สแกนออกมา ปรากฏว่าคนไข้มีภาวะเส้นเลือดฉีกขาดจริงๆ หมอสีจึงชมว่านางเอกวิเคราะห์ได้ถูกต้อง และทำการผ่าตัดช่วยคนไข้ได้สำเร็จ ครอบครัวคนไข้มาขอโทษพระเอกที่ใจร้อน ตำหนินางเอกไปก่อน เขาจึงบอกว่านางเอกเป็นคนใจกว้างคงไม่ถือสาเรื่องนี้ พระเอกอบรมอีกยกว่าต่อไปให้หัดใจเย็นและมีมารยาทบ้าง หมอสีบอกว่าโครงการความร่วมมือกับสถานีดับเพลิง จะทำให้การเรียนรู้วิชาแพทย์ของนางเอกล่าช้า หลังจากสิ้นสุดโครงการนี้เมื่อไหร่ ก็ให้รีบกลับมาทำงานตามเดิม นางเอกรู้สึกดีใจที่หมอสีเริ่มให้ความไว้วางใจในตัวเธอ พระเอกมอบตู้ปลาเล็กๆให้นางเอก บอกว่าสิ่งนี้เธอสามารถเลี้ยงมันได้ เพราะไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย นางเอกจะมอบของขวัญเป็นการตอบแทนให้เขาบ้าง พระเอกคิดถึงเมื่อครั้งที่เรียนมัธยมด้วยกัน เขาบอกว่าหากมองตานางเอกนานๆ จะกลายเป็นเด็กเรียนดีเหมือนเธอ สุดท้ายเขาก็เป็นฝ่ายหลบสายตาเธอก่อน พระเอกกลับมาเห็นของขวัญที่นางเอกมอบให้ เป็นเต่าตัวหนึ่งก็อารมณ์เสีย เพราะคิดว่าเธอกำลังด่าตนอยู่ เจียงอี้ยุส่งให้ด่ากลับ แล้วบอกให้พระเอกยืนหยัดสู้ต่อไป พระเอกเอาเต่าที่นางเอกมอบให้มาให้เสี่ยวเมิ่ง แล้วส่งข้อความให้นางเอก บอกขอบคุณสำหรับอาหารหมา นางเอกจึงส่งข้อความห้ามรัวๆ นางเอกไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของกับเยี่ยนเฉิน ก็บังเอิญเจอพระเอกกับหยางฉือที่มาซื้อของด้วย พระเอกรู้สึกไม่พอใจที่เห็นนางเอกอยู่กับเยี่ยนเฉิน เยี่ยนเฉินรู้ว่าใกล้เวลาที่นางเอกจะกลับมาทำงานปกติแล้ว ซึ่งต่อไปคงไม่ต้องถูกจำกัดอิสระ เหมือนตอนที่อยู่สถานีดับเพลิง เช่นเดียวกับพวกพระเอก นางเอกหยิบของใส่ตะกร้าและชวนเยี่ยนเฉินกลับ แต่เขาพูดตีวัวกระทบคลาด บอกนางเอกกินอาหารขยะให้น้อยลง แล้วก็อยู่ห่างๆขยะไว้ด้วย พระเอกเตือนนางเอกว่าใกล้เวลาสถานีปิดแล้วควรจะรีบกลับ นางเอกจึงกลับไปพร้อมกับเขา แม่นางเอกโทรมาตำหนิที่นางเอกไปทำงานที่สถานีดับเพลิงโดยไม่บอกที่บ้านก่อน แล้วบอกให้เธอกลับมาที่บ้านวันเสาร์นี้ เพื่อพบครอบครัวฝ่ายชายที่จัดให้ดูตัว เยี่ยนเฉินกลับมาบ้านก็โดนแม่สวดอีกคน ที่รู้ว่านางเอกไปอยู่สถานีดับเพลิงแต่กลับไม่ห้าม จากนั้นแม่ก็โทรไปตำหนิรองผอ.ที่ส่งหมอพยาบาลไปทำงานที่สถานีดับเพลิง เจียงอี้ได้รับการร้องเรียนจากพ่อแม่ของทีมแพทย์ ขอให้ย้ายพวกเธอกลับไป พระเอกเข้าใจได้ว่าอาจถูกร้องเรียน เพราะยังไงแล้วทีมแพทย์ก็ไม่เหมาะที่จะมาอยู่กับสถานีดับเพลิงแบบนี้ เจียงอี้คิดว่าคงเป็นแม่ของนางเอกที่เป็นคนร้องเรียน เพราะดูทรงเป็นคนอำมหิตอยู่ไม่น้อย ในที่สุดแม่นางเอกก็ต้องการเจอพระเอก เขาเองก็รอที่จะพบเธออยู่เหมือนกัน ที่จริงความบาดหมางของทั้งสองคนไม่ได้เริ่มต้นแค่เรื่องนี้ ในอดีตลุงพระเอกคุกเข่าขอร้อง ไม่ให้แม่นางเอกทำร้ายพระเอก แม่นางเอกบอก แม้ตอนนี้เขาโตขึ้นแล้ว ก็อย่าคิดว่าเธอจะทำอะไรไม่ได้ พระเอกเตือนว่าอย่ายุ่งกับครอบครัวของตน ไม่อย่างนั้นจะถลกหนังของเธอออกมาแน่นอน แม่นางเอกเตือนไม่ให้เขายุ่งกับนางเอก เพราะเขาไม่คู่ควร อีกทั้งยังสงสัยว่าครอบครัวทั้งสองต่างกันขนาดนี้ พระเอกยังคิดจะชอบนางเอก คงจะมีเป้าหมายแอบแฝง หรือว่าเขาก็เป็นเหมือนกับแม่ พระเอกบอกช่วยชีวิตของตนเห็นทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่เคยดูถูกใคร และไม่เคยสอพลอใครด้วย แต่ตอนนี้ตนกลับรู้สึกดูถูกแม่นางเอก ทีมแพทย์เห็นนักดับเพลิงกำลังฝึกซ้อมฉีดน้ำก็อยากจะทำบ้าง แต่เนื่องจากพวกเธอไม่มีแรงบังคับสายยาง ทำให้ฉีดโดนนางเอกจนเปียกปอน พระเอกเอาเสื้อให้เธอใส่ แล้วให้เธอเป่าผมให้แห้ง แต่ชุดที่ใส่ใหญ่เกินไป ทำให้นางเอกเป่าผมไม่ถนัด เขาจึงให้เธอนั่งลง แล้วจัดการเป่าผมให้ ย้อนไปในวันวานที่ทั้งสองยังเด็ก พระเอกกับนางเอกวิ่งตากฝนมาด้วยกัน พระเอกเรียกให้เธอเข้ามาอาบน้ำที่บ้านและช่วยนางเอกเป่าผม นางเอกเอาแต่หันมามองเขา ทำให้พระเอกอดใจไม่ไหวจนจูบเธอ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน นางเอกรู้ว่าเขาเคยเป็นทหารมาก่อน หลังจากที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยครั้งที่สองไม่ผ่าน เธอรู้สึกว่าพระเอกมีบางอย่างปิดบัง จึงถามเรื่องราวทั้งหมดหลังจากเลิกกัน แต่เขาไม่อยากพูด นางเอกเสียดายเวลาที่ผ่านไปสิบปี พระเอกบอกอย่ายึดติดกับอดีต เราควรใช้เวลานี้ทำความรู้จักกับคนที่อยู่ตรงหน้า ว่ายังอยากคบกันอยู่อีกหรือไม่ แต่นางเอกต้องการรู้อดีต เพื่อเข้าใจปัจจุบันของเขา พระเอกต้องการรู้ว่าเธอใช้ฐานะอะไรมาทำความรู้จักกับตนในตอนนี้ เพื่อนหรือว่าคนรัก นางเอกคิดว่าเขากำลังขีดเส้นกับเธอ นั่นเพราะไม่เคยรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น จึงทำให้ทั้งสองเดินมาจนถึงจุดนี้ จุดที่จะต้องรักษาระยะห่างกัน เพราะคนที่มีปัญหาคือเธอเอง พระเอกเห็นว่าโครงการที่กำลังทำอยู่จะสิ้นสุดลง ต่อไปเขาและเธอก็คงไม่ได้เจอกันแล้ว นางเอกจึงเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการ จึงอวยพรให้โชคดี และหยิบเสื้อผ้าที่ยังเปียกอยู่ออกไป คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของการทำงาน แต่ทั้งพระเอกกับนางเอกต่างก็ไม่อยากไปร่วมงานเลี้ยงอำลา แต่ในที่สุดก็ต้องลงมา ทุกคนพูดคุยถึงหนุ่มๆในสถานี คนที่พูดน้อยต่างก็มีแฟนกันไปหมด มีคนถามถึงพระเอกว่ามีแฟนหรือยัง พระเอกยิ้มและส่ายหน้า ต้าเผิงดันปากมาก บอกว่าเขารอรักแรกมาสิบปีแล้ว จากนั้นก็ซัดทอดว่ารู้เรื่องนี้มาจากอาอี้ ทุกคนจึงขอให้เขาเล่าความรักที่แสนโรแมนติกให้ฟัง พระเอกบอกหญิงคนนั้นอยู่ต่างประเทศ แต่ไม่ว่ายังไงเขาและเธอก็คงไม่ได้ลงเอยกัน เจียงอี้พูดบ้างว่าตนก็มีเรื่องเสียดาย อย่างเช่นได้เข้ามาอยู่ในหน่วยงาน แต่กลับไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เท่าไหร่ ลีหนานบอกหากไม่ได้เข้ามาอยู่ที่นี่ ก็ไม่รู้เลยว่านักดับเพลิงทำอะไรบ้าง เจียงอี้เล่าต่อว่าตอนนี้ไม่ว่าดับเพลิง กู้ภัยฉุกเฉินต่างๆ เป็นหน้าที่ของพวกตนทั้งหมดหยางฉือสมทบว่าพวกเขามีระบบไม่ต่างจากทหาร อีกทั้งสวัสดิการไม่สอดคล้องกับการทำงาน หากต่อไปมีการเปลี่ยนโครงการคงจะดีกว่านี้ นางเอกเห็นด้วย แม้งานของเธอจะลำบาก แต่ก็คิดว่างานของพวกเขาลำบากกว่า ความจริงไม่ควรมีอาชีพใด ต้องคอยอุทิศตนอยู่อย่างเดียว งานก็คืองาน แน่นอนว่าทุกคนควรต้องทำตามขอบเขต ความรับผิดชอบในหน้าที่ของตน แต่พวกเราเป็นแค่คนธรรมดาไม่ควรจะต้องอุทิศตนมากกว่าสิ่งที่ได้รับ พระเอกแย้งว่าเธอกำลังปฏิเสธความรู้สึกเทิดทูนในอาชีพของพวกตน นางเอกอยากจะอธิบาย แต่ก็ต้องขอโทษที่พูดไปเขาก็ไม่เข้าใจ พระเอกจึงเชิญเธอออกไปคุยข้างนอก พระเอกหาว่านางเอกคิดว่าพวกตนแค่อยากเป็นฮีโร่ใช้ชีวิตไปวันๆ เธอเป็นคนฉลาดที่มองว่าทุกคนเป็นคนโง่ แม้เธอจะพูดไม่ผิดเลยสักคำก็จริง แต่สังคมมีงานที่แตกต่างกันไปแต่ละอาชีพก็มีความท้าทายของตนเอง บางอาชีพที่ต้องอุทิศตนให้การบริการเพื่อสาธารณะ จะมาประเมินค่าด้วยเงินไม่ได้ นางเอกมองแต่เพียงภายนอก ไม่เคยใช้ความรู้สึกบ้างเลย เธอรักอาชีพของตัวเองบ้างหรือเปล่า แต่ตนรักอาชีพนี้ เจียงอี้หยางฉือรวมทั้งทีมแพทย์ของเธอ ก็คงจะรักอาชีพของตนเอง สิ่งนี้เรียกว่าความโง่ใช่ไหม ตนเต็มใจที่จะทำอาชีพนี้แม้จะไม่ได้เงิน แม้นางเอกจะพูดไปตามเหตุผลแต่เหตุผลของเธอนั้นเลือดเย็น และไม่สมควรพูดออกมาเลย นางเอกคิดแค่ว่าไม่อยากให้เขาต้องสละชีวิตเพื่ออาชีพก็เท่านั้น คืนสุดท้ายก่อนที่นางเอกจะจากไป เธอได้สำรวจพื้นที่ต่างๆของสถานี จนได้พบกับไฟแช็กรูปตัวเองที่ตกอยู่บนรถดับเพลิง จึงรู้ความจริงว่าในใจของพระเอกก็มีเธออยู่ นางเอกฝากเจียงอี้ขอโทษทุกคนที่พูดเมื่อครู่ไม่ได้หมายความเช่นนั้นทุกคนเข้าใจเจตนาของนางเอก จึงออกตัวว่าพระเอกอาจจะอารมณ์เสียมาก่อน จึงได้แสดงอารมณ์ขนาดนั้น แล้ว อี พี ที่ ยี่สิบ ก็จบลง ติดตามกู้ภัยรักนักดับเพลิง อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ